ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอน คิดถึงใบหน้า แลงมาแหมแล้ว โอ้ย เอาบ่าหนุนไปแก๋งสักแก่นดีจ๊ะ แก่นใดดีเนาะ หม้อแก๋ง หม้อแก๋ง แก่นนี้ตั๋ว เอ้ย ปิ้วหน่อย นี่ ได้บ่าหนุนแล้ว ไปแก๋งบ่าหนุนดีกว่า ไปปอกก่อน นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันทนา ที่เคยสบตากันเป็นประจำ มาปอกบ่าหนุน แกะเปียกออกเลย ครับ ว่าจะแก๋งบ่าหนุนสักหน่อยนี่ โอ้โห ใส่จิ๊นงัวกับหมูพอก่อน เรียบร้อย ร่วมด้วยช่วยกั๋น น้องดอยดังไฟ อี่แม่ต๋ำน้ำพริก เออ สวาเอาละ มา จัดไป ใส่เกลือ กะปิ พริก หอมขาว หอมแดง ข่า จะไคร้ แล้วก็จะใส่ขมิ้นหน่อย กะปิหน่อย แก่นหอมป้อมหน่อย ตำเข้าไปนะครับ ระหว่างนี้ดังไฟเรียบร้อย เอาหม้อหูดำเข้าตั้งเลยนะครับผม อันนี้น้ำพริกก็เรียกได้ตี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาหมูใส่หม้อขางแล้วก็เอาน้ำพริกไปคั่วตวยเลยนะครับ เอาหมูใส่เลย เสร็จแล้วเอาน้ำพริกมาใส่เลยนะครับผม น้ำมันเราจะบ่ใส่ละ เพราะหมูมีมันอยู่แล้ว รอหื้อมันฮ้อนนะครับผม รอหื้อมันฮ้อนแล้วก็โกนเหมือนคั่วเนี่ยครับผม แต่บ่ใส่น้ำมันบ่ได้ รอสักกำนึ่งนะครับผม ควันดีขนาด อันนี้ก็เดือดแล้วนะครับผม คั่วรวนไปเอี้ยเรื่อยๆ นะครับผม จ๋นหมูมันสีจะสุกสักหน่อยนึ่ง แล้วก็สีน้ำจะแห้งสักหน่อย แล้วเราจะเติมน้ำนะ รวนก่อน เดือดน้ำเริ่มแห้งแค่แล่แล้ว เฮาเอาน้ำเติมเลยนะครับผม น้ำเปล่านี่ละ เติมเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็หับฝาไว้สักบึดนึ่งนะครับผม หื้อน้ำมันเดือดก่อน 15 ถึง 20 นาทีผ่านไป ตอนนี้หม้อเดือดแล้วนะครับผม อุณหภูมิน่าจะ 100 องศาขึ้นไปนะ อุณหภูมิน้ำเดือด ตอนนี้เฮาจะเอาบ่าหนุนใส่เข้าไปนะครับผม ตี้เฮาซอยเตรียมไว้นะครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ แก๋งมะหนุนแก่นนึ่งเลยนะครับผม นี่ โกนพอดอ หมอกพอหลวมๆ หม้อนะครับผม จับพอดีเลย แก่นนี้ เดี๋ยวเฮาจะหับฝาไว้แหมกำนึ่งนะ หับฝาไว้เลย รอมันเดือดสักกำ 10 นาทีผ่านไป มาจอยผ่อหน้อยนะครับผมนี่ เฮาจะตั้งไว้สักบึดสักกำนึ่งนะครับ ประมาณ 30 นาที หื้อมะหนุนมันเปื่อยก่อน หื้อมะหนุนสุกดีๆ ก่อนนะครับผม เดือดเมินเนิ่นนานนักแก่ละเด้อ นี่จะมาจิมผ่อสักหน่อยนะครับผม ไหนผ่อลอ เหมือนแก๋งมะหนุนเป๊ะเลย มันก็โกนสักหน่อย จิมสักหน่อยนะครับผม เป่าก่อนกะ มันฮ้อนนะ จับพอดีเลย โอ้ย โอเค มะหนุนยังบ่เปื่อยเตื้อนะครับ เฮาจะเติมน้ำหน่อย แล้วก็ปิดฝาไว้กำนึ่งนะครับผม เมินเนิ่นนานนักแกนะครับผม เอามะเขือส้มใส่เข้าไป มะเขือส้มน้อยนะ รอมะเขือส้มสุกกำ ตอนนี้เฮาจะมาจอยผ่อหน้อยนะครับผม กนผ่อสักหน่อย มะเขือส้มตี้เฮาใส่ตะกี้นะครับผม น่าจะสุกหมดแล้ว สาเหตุตี้เฮาต้มเมินๆ นะครับ เพื่อหื้อมะหนุนมันนิ่มนะครับ มันอ่อน มันเปื่อย ตอนนี้น่าจะเปื่อยหมดแล้วนะครับผม อ่อนแล้ว แต่งๆ ผ่อนี่ นิ่มหมดแล้วนะครับผม นี่เฮาจะเอาใบปูลิงนกนะครับ หรือว่าใบชะพลู ใส่เข้าไปเลย นี่ ใบปูลิงนก โกนนะครับผม จะหอมขึ้นเลยละกำนี้นะ แก๋งมะหนุนนี่ ใส่ใบปูลิงนกนี่มันตึงเปิงแต๊เนอะ ใส่มะเขือส้มเหีย ใส่ดูกหมูเหีย ปั๊บปั๊บ เหมาะเนอะ ใบปูลิงนกสุกก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตักเสิร์ฟได้เลย ต๋อนนี้เฮาจะตักจิมสักถ้วยนึ่งนะครับผม หอมฉุยเลย แม่ มากิ๋นข้าว อ่อนนิ่มแล้ว นี่ แก๋งมะหนุนนะครับผม นี่สุดยอดเลย มาครับ สวัสดียามแลงเนอะ แก๋งมะหนุน ฮ้อนๆ เลย น้องดอยเยียะก๋านแล้ว เปิ้นตึงไปเตะบอล แม่หลวงก็บ่อยากเตื้อ นี่ผมมาจิมหื้อผ่อไปได้นะ แก๋งฮ้อน กิ๋นข้าวเลยดีกว่า แม่ว่าถ้ากิ๋นข้าววัน กิ๋นข้าวบ่ค่อยลำ รอค่ำๆ หน่อย แต่ผมบ่รอละ แก๋งมะหนุน ใส่กระดูกหมู ฮ้อน เนาะ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักนะ คนบ่มักก็ว่าบ่ลำ กิ๋นข้าวแลงกั๋นยังเนาะปี้น้อง ข้าวแลงอ่ะป้าพิน ข้าวแลงเหรอ ข้าวกันยัง ฮะ อย่ามาเงียบ แก๋งเม่น
ฮะ
แก๋งเม่น
โอ้โห เนี่ย
<laughs> เปิ้นฮ้องแก๋งเม่น มา <laughs> ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะหวดหลังไมค์กำ เดี๋ยวคลิปจะยาวล้ำนะครับผม กับแก๋งมะนูน แก๋งบ้านๆ นะครับผม ใส่ดูกหมูนะครับ กับปี้ Nan Neng ยามแลง วันนี้พร้อมพิธีธรรมนะ ก็คงบ่ยากหรอกครับ แก๋งมะนูนนะ แก๋งมะนูนตังเหนือเมืองๆ นะครับผม ก็ต้องร่ำลากันไปก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม เข้ามาร่วมเป็นกำลังอกกำลังใจในทุกๆ คลิปนะครับผม ปะกั๋นในคลิปหน้าครับ กับผมปี้ Nan Neng ลาไปก่อนครับผม กราบสวัสดีครับ